พาคุณผู้ชมไปเหมือนกันนะครับผมที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะที่วัดธรรมปัญญานะครับผมมีการจัดพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณรวม8ทิศนะฮะแล้วก็มีการจุดประทัดนะฮะ10,000 นัดเพื่อขอเลขเด็ดนั่นเองนะครับผมนะ ที่วัดธรรมปัญญานะครับผมจังหวัดนครนายกนะฮะพระครูสุธรรมปัญญาวุฒินะฮะเจ้าวาดวัดธรรมปัญญานะครับได้มีการจัดพิธีบวงสรวงนะองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ8ทิศเพื่อเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองให้ไหลมาเทมาเปิดอำนาจบารมีคุณผู้ชมฟังชื่ออาจารย์ให้ดีนะแค่ชื่ออาจารย์เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยมีอาจารย์ฤทธิชัยโอมเวท เฮงปังดังรวยโอ้โห
เดี๋ยวนี่ชื่อใช่ไหมคะ
นี่ชื่ออาจารย์เลย
โอ้โห
เฮงปังดังรวยนะมาเป็นพราหมณ์ เจ้าพิธีในการบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้ง9องค์นะฮะส่วนอีกหนึ่งอาจารย์นะครับก็คืออาจารย์ต้นตรีศูนย์นะครับได้ เบิกฤกษ์ในลานบุญนะฮะ นะครับผมวัดธรรมปัญญาโดยมีคณะศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศนะครับมาเข้าร่วมพิธีจำนวนมากครับซึ่งภายหลังทำพิธีกรรมนะฮะก็ได้มีประชาชนที่เข้าร่วมงานนะครับเกิดอาการองค์ลงฮะนี่องค์ลงครับปรบมือไล่ลำนี่มากันเลยครับทุกเทพตอนนี้ร่วมแล้วฮะมาแล้วครับว้า
นี่ รำโอ้ ด้านนู้นนี่คือชุดพร้อมเลยนะคะ
นี่ อ๋อ อันนี้คือพร้อมเลยนะฮะเหมือนรู้ว่าจะลงล่วงหน้านะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้มาเป็นพ็อปเลยนะฮะ นะแล้วก็มีการไล่ลำถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มีการโปรยดอกไม้ลงบนสิ่งของที่นำมาบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มีการจุดประทัด 10,000 นัดนะครับผม เพื่อขอเลขเด็ด นี่บรรดาเทพทั้งหลายนะครับมาไล่ลำให้องค์ท้าวเวสสุวรรณ พี่ตู่เราดูตัวเลขเลยแล้วกันครับปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปรากฏเป็นเลขนี้ฮะ นี่ โอ้โหขนาดระเบิดขนาดนี้ยังชัดเลยนะฮะเหลือไว้ให้เน้นๆ
ยังเบลออยู่ฮะ
หางประทัดเหลือแค่นี้เลย
ยังเบลอยังเบลอยังเบลออยู่ เดี๋ยว
อันนี้ต้องใช้จินตนาการอีกโอ้โห
คือมันเป็นเทคนิคของช่างภาพเรา
แต่
<laughs> เฮ้ยแต่ผมชอบนะผมชอบคนทรงสมัยนี้นะฮะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ต้องมี
หน้า
prop
มันมีทั้งหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัด
<laughs>
ต้องถอยหลังดูไกลหน่อยจะเห็นเรามีจอใกล้กับเรามีจอไกลจอใกล้นี่คือดูไม่ออกเลยจอไกลนี่พอจะเห็นได้คุณผู้ชมลองถอยหลังดูนะคะลองลุกขึ้นมาขยับเขยื้อนหน่อยแล้วก็ถอยหลัง
แล้วจะชัด คือที่เขาฮือฮากันเพราะว่าประทัดระเบิดเนี่ยนะครับพี่หยกพี่แป๊ะ
ค่ะ
เหลือแค่ตรงเนี้ย ทำไมไม่ระเบิดให้หมดไปเลย
เหมือนจะเน้นอย่างนี้
เหมือนจะเน้น
เอาไม่รู้นะไม่รู้นะ
หรืออาจจะเป็นบรรดาเทพเมื่อกี้ที่เขาไล่ลำกันอยู่ อยากเห็นพี่แป๊ะแต่งชุดบ้างจังเลย
ไปดูอีก